ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเทส DJI Osmo Action 3 ใช้งานร่วมกับ DJI Mic ค่ะ สำหรับ DJI Action 3 และการเชื่อมต่อไมค์ DJI Mic นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ อุปกรณ์ในแพ็กเกจของ DJI Mic ก็ให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ แต่ว่าพิมพ์จะแนะนำนิดนึงเนื่องจากว่าการเชื่อมต่อพอร์ตด้านข้างของ DJI Mic จะเป็นการเชื่อมต่อพอร์ต Type C ด้านข้างนะคะ เราสามารถแกะฝาครอบตรงนี้ออกได้ หรือจะไม่แกะก็ได้ค่ะ ซึ่งพอร์ต Type C ที่ Connect กับ Receiver เนี่ยมีมาให้ในแพ็กเกจค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพิมพ์จะทำการเชื่อมต่อลักษณะใช้กับสาย C2C ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะ สาย C2C ตัว Receiver จากในแพ็กเกจนะคะ และตัวไมค์ที่เราต้องการใช้ค่ะ จะใช้ 1 หรือ 2 ไมค์ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่เราเลือกใช้งานนะคะ นำตัว receiver นะคะ เชื่อมต่อกับสาย Type C ด้านแรกค่ะ หลังจากนั้นนำ Type C อีกด้าน เชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ DJI Osmo Action 3 ค่ะ ทำการเปิดเครื่องจากปุ่มด้านข้างเหมือนเปิดใช้งานปกตินะคะ สังเกตนะคะเมื่อเรา Connect ได้หรือเชื่อมต่อแบบถูกต้อง ลายไมค์จะขึ้นปกติที่ตัว Receiver นะคะ และสังเกตอีกจุดหนึ่งไอคอนมุมขวาบนของตัว DJI Osmo Action 3 ค่ะ จะมีรูปไอคอนไมค์ขึ้นมา แล้วก็กระพริบกระพริบลักษณะนี้ถ้าเกิดเป็นสีแดงจะเป็นเสียงที่พีคนิดนึงนะคะ อันนี้เทสให้ดูเฉยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือการเทส DJI Osmo Action 3 ใช้งานร่วมกับ DJI Mic ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเทสเชื่อมต่ออุปกรณ์ DJI Osmo Action 3 ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ DJI Mic นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ อย่าลืมสังเกตไอคอนนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ว่าเชื่อมต่อ Connect กันสมบูรณ์หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเช่นเคยค่ะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ